ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่ทำตามแบบอย่างกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดเขาก็เป็นพวกนั้นด้วยอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าละกุมดีนุกุมวะลียะดีนแปลว่าสำหรับท่านคือศาสนาของท่านสำหรับพวกเราคือศาสนาของเราแนวทางของเราอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอากีดะห์เกี่ยวกับเรื่องศาสนาเราไม่ต้องไปยุ่งแต่อะไรที่เป็นเรื่องของประโยชน์โดยทั่วๆไปที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเรายุ่งได้ไหมเรายุ่งได้เชคอิบนุบาสนะฟัตวาท่านบอกไว้ว่าการที่เราไปลอกเลียนแบบกลุ่มชนอื่นกลุ่มชนใดเนี่ยอนุญาตให้ทำได้ด้วยกับสองเงื่อนไขหนึ่งต้องไม่เกี่ยวข้องกับอากีดะห์หรือหลักการศาสนาสองจะต้องเป็นประโยชน์กับมุสลิมด้วยยกตัวอย่าง Facebook เล่นได้ไหมมุชริกเขาเล่น Facebook กันเราก็เล่น Facebook ตาม TikTok เขาเล่นเราก็เล่นตาม LINE เขาเล่นเราก็เล่นตามอันนี้ได้ไหมอย่างไฟแดงเนี้ยกฎจราจรเนี้ยเรามาใช้ได้ไหมใช้ได้เพราะฉะนั้นพี่น้องสามารถใช้ประโยชน์กับของที่เหมือนกับกลุ่มชนอื่นได้ถ้าหนึ่งไม่เกี่ยวกับอากีดะห์สองมีประโยชน์กับมุสลิมเรา